กับผมว่าที่พันตรีชาติชายศรีผู้อ่อนในอำเภอท่าใหม่ ปัญหาขยะมูลฝอยถือว่าเป็นวาระสำคัญของประเทศไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้น ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม สุขภาพของประชาชน จึงจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน การขับเคลื่อนการดำเนินงานของธนาคารขยะภายใต้กระทรวงมหาดไทยเป็นหนึ่งกลไกสำคัญที่สอดคล้องกับนโยบายของประเทศ โดยมีเป้าหมายลดการเกิดของเสีย และการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกระบวนการส่งเสริมการคัดแยกขยะที่ต้นทาง กระทรวงมหาดไทยจึงเล็งเห็นความสำคัญของการสนับสนุนและยกระดับการขับเคลื่อน การดำเนินการของธนาคารขยะอย่างเป็นระบบให้สามารถขยายผลต่อยอดจากการดำเนินการที่มีอยู่ปัจจุบัน เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือนภายใต้หลัก สาม อาร์ เอส หรือ สาม ช คือใช้น้อยลง ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของอำเภอท่าใหม่ ประกอบด้วยเทศบาลเมืองหนึ่งแห่ง เทศบาลตำบล ห้าแห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล เจ็ดแห่ง รวมเป็น สิบสาม แห่ง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนธนาคารขยะ โดยจัดตั้งเป็นธนาคารธนาคารขยะครบทุกแห่งนะครับ อำเภอท่าใหม่ได้ดำเนินการคัดเลือกธนาคารขยะเทศบาลตำบลสองพี่น้อง หมู่ที่สิบของเทศบาลตำบลสองพี่น้อง เป็นธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอ เนื่องจากที่ผ่านมาธนาคารขยะเทศบาลตำบลสองพี่น้องหมู่ที่สิบมีผลการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมจัดตั้งเป็นธนาคารขยะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันมีสมาชิก แปดสิบสี่ คน มีปริมาณขยะที่ขายได้ต่อเดือนกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม คิดเป็นจำนวนเงินถึง สองพันห้าร้อย บาท การขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะของเทศบาลตำบลสองพี่น้อง เพื่อให้ไปสู่ความยั่งยืนที่สำคัญก็คือการขยายผลไปสู่หมู่บ้านที่เหลือให้ครอบคลุมทั้งหมด ทำให้ทุกหมู่บ้านในพื้นที่ได้มีธนาคารขยะครบทุกหมู่บ้าน
เทศบาลตำบลสองพี่น้อง ร่วมกับท้องที่ได้แก่ กำนันตำบลสองพี่น้อง และผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน โดยร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันรับผิดชอบ รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการตัดสินใจ เรื่องต่างๆ โดยใช้กระบวนการประชุมเพื่อตัดสินใจการดำเนินงานของหมู่บ้านและแก้ไขปัญหาต่าง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการบริหารจัดการขยะเข้ามาสู่ที่ประชุมเพื่อที่จะขับเคลื่อนตามนโยบายของจังหวัดจันทบุรี โดยขับเคลื่อนธนาคารขยะของเทศบาลตำบลสองพี่น้อง โดยจัดตั้งธนาคารขยะ ณ หมู่ที่ สิบ บ้านหนองหงส์ จัดทำโดยไม่มีการทำบัญชีแบบธนาคารรับฝาก เป็นการซื้อขายเงินสด และเงินโอน ตามหมายเลขบัญชีที่ทางสมาชิกได้แจ้งให้กับฝ่ายทะเบียนไว้ตอนสมัครเป็นสมาชิก เพื่อให้เกิดความง่าย ส่วนขยะที่เก็บไว้ ก็จะมีบริษัทยูนี่มารับซื้อ ซึ่งให้ราคาสูงกว่าตอนที่คณะกรรมการรับซื้อจากสมาชิก ส่วนในแนวทางการทำงานต่อไป อาจจะประสานกับทางกองทุนสัจจะหมู่บ้านรับซื้อในวันเดียวกัน และนำเงินที่ขายได้เข้าฝากบัญชีสัจจะของแต่ละคน รวมทั้งคนที่จะกู้ได้ ที่หลังคาเรือน ต้องมีและใช้ถังขยะเปียกแยกเศษอาหาร และนำขยะกำพร้า มาส่งเป็นประจำรวมถึงนำขยะรีไซเคิลมาขายเป็นประจำ